วิธีโพสต์ Reels เปิดค่าการมองเห็นให้กับเพจของคุณทำแบบนี้นะครับ บางครั้งคุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงให้คนรู้จักธุรกิจคุณมากขึ้นได้ดีในวันนี้นะครับเป็นช่องทาง option ใหม่ของ Facebook นะครับที่มีมานานสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่มีหลายคนที่ยังทำไม่เป็นกันนะเดี๋ยวครูจะสอนนะครับว่าเราจะสามารถตั้งค่าโพสต์ Reel ได้ยังไง ตามมาเลย ก็อันดับแรกนะครับ เราจะโพสต์ Reels ใช่ไหมครับ เป็นช่องทางในการเปิดการมองเห็นกับเพจของคุณเนี่ย เราก็ต้องเข้าแอป Facebook ใช่ไหมเพจเป็นช่องทางในการทำการตลาดของ Facebook นะ ดังนั้นเราต้องเข้าแอป Facebook นะครับ แตะลงไป หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกที่คำว่าเมนู ก่อนที่เราจะโพสต์นะครับทุกคนก่อนที่เราจะโพสต์ Reel เนี่ยเราต้องเลือกให้เป็นเพจของคุณก่อน ถ้าเกิดคุณเป็นเพจเวอร์ชันใหม่นะครับชื่อเพจมันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเพจเวอร์ชันใหม่แต่คุณยังตั้งตรงนี้เป็นชื่อเฟซส่วนตัวคุณอยู่นะ คุณต้องแตะจุดสามจุด แล้วก็ให้คุณเนี่ยเลือกที่เพจตัวเองอ่ะ krusamtv เอาเพจ krusamtv จับมือสอนทำออนไลน์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเพจเวอร์ชันเก่าคุณก็ต้องกดไปเลือกเพจตรงนี้นะ แล้วก็ลองดูวิธีการดูนะครับ แต่วันนี้ครูจะสอนเป็นเพจเวอร์ชันใหม่นะนะทุกคนอ่ะพอตรงนี้เป็นชื่อเพจของเราแล้วนะครับ ให้เราแตะคำว่าหน้าหลัก หลังจากแตะคำว่าหน้าหลักแล้วนะครับ ให้เราแตะคำว่าสร้างคลิป Reels นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเปิดการมองเห็นนะครับ มันทำให้คล้าย TikTok เลยอะทุกคน <laughs> นะอ่ะแตะลงไปนะครับอ่ะทีนี้ทีนี้คุณก็เลือกเอานะครับ คุณจะเอาคลิปไหนอ่ะสมมติ krusamtv ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ว่าเอาเป็นภาพนี้แล้วกันเนาะครูก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็ไม่ได้เอาเป็นภาพไปเอาคลิปจริงๆเนาะเรายกตัวอย่างเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่เพลงก็ได้นะครับ โดยทั่วไปเราก็จะเลือกเพลงนะครับ เรากดเพิ่มเพลงอ่ะเลือกเพลงที่คุณต้องการนะครับ เลือกเพลงตามที่คุณต้องการ หลังจากนั้นกดกดแตะลงไปนะครับ กดแตะตรงชื่อเพลงลงไปเลย แล้วมันจะขึ้น เขาจะว่าจะขึ้นชื่อเพลงนะอ่ะเห็นไหมเห็นไหมแต่ครูต้องเบาเสียงก่อนเพราะว่าตอนเวลาครูพูดไงเสียงมันจะชนกันนะครับ ก็หลักการนะครับคือเราเลือกเพลงแล้วเนี่ยตอนเราเลือกเพลงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยอันนี้ข้างบนเนี่ยคือเสียงที่ไว้เพิ่มเสียงคลิปของเราจริงๆ ว่าเราพูดเรื่องอะไร และด้านล่างเนี่ยคือเสียงที่เราใช้ในการในการที่เราเนี่ยต้องลดเสียงเพลงที่เราเพิ่มเข้าไปให้มันเบาหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดมันชนกันเนี่ยมันจะดังเกินไปนะครับ ก็ตัดออกไปได้นะ หลังจากนั้นเรากดเรียบร้อย หลังจากนั้นเรากดถัดไป หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความนะครับ อธิบายไปเกี่ยวกับคลิปของคุณ แล้วก็ใส่แฮชแท็กลงไปที่เชื่อมโยงกับเรื่องที่คุณพูด ซึ่งมีโอกาสทำให้มันไปหากลุ่มคลิปที่คล้ายๆกันได้นะครับ ก็ตัวนี้ครูก็ยังบอกแล้วกันนะครับ ว่าครูก็ยังไม่ confirm เนาะว่ามันมันช่วยได้จริง ๆ หรือเปล่า แต่ครูเนี่ยใช้หลักการที่ทั่วไปคล้าย TikTok เนาะถ้าเรามองว่ามันทำหน้าที่คล้าย TikTok เราก็ใช้หลักการนี้ไปเลยให้คนเนี่ยเห็น ว่ามันเป็นโทนเดียวกันก็ทำไปก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะอ่ะใครสงสัยอะไรยังไงก็ถามครูได้นะครับ ก็ลงแบบที่ครูบอกไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีความรู้หรืออะไรสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์ถามครูได้นะครับโอเคหลังจากนั้นกดเสร็จสิ้น กดแชร์ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเปล่า เห็นไหมทุกคนไม่ยากเลยนะครับ ก็ไปทดลองดูแล้วกันเนาะใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครูเข้าใจนะครับว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะงงแล้วก็สับสนกัน แต่ถ้าเกิดคุณอยากให้คนรู้จักธุรกิจคุณเยอะมากขึ้น คุณต้องทำวิธีการนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันเนาะในการทำการตลาดยังไงวันนี้ครูก็ขอไปก่อนแล้วกันนะครับก็รักทุกคนมากๆนะใครชอบความรู้ในครั้งนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยครูแชร์ไปหน่อยได้ไหมครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับรักทุกคนมากๆไปละบ๊ายบาย